นี่ครับผม ได้ทำการรื้อชั้นในห้องนี้ออกแล้วนะครับ ช่างเขามารื้อออกให้นะครับผม ตอนนี้ก็เหลือห้องว่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าต่างนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวติดม่านบริเวณตรงนี้นะครับ ราวม่านก็จะเสร็จแล้วครับ ที่เหลือก็คือ ซ่อมแซมปูนด้านล่างนะครับ แล้วก็ขัดล้างพื้น ก็สามารถ ตกแต่งห้องได้เลยครับ โอเคครับผม
เราเสร็จเรากลับมาอยู่
นี่ครับผม ได้ทำการติดตั้ง ราวแล้วนะครับผม นี่ให้ช่างเขาทำให้นะครับ แล้วก็ม่านมาติดก่อนนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เคลียร์ห้องหมดแล้วนะครับ นี่จุดไคลแม็กซ์นะครับผม นี่ กระจกในฝันนะครับผม สามารถรีวิวไลฟ์สดขายของได้แล้วนะครับผม นี่ตรงนี้เลย พี่จะยืนตรงจุดจุดนี้นะครับผม แล้วก็ไลฟ์สดขายของนะครับ อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวรอวอลเปเปอร์ สามดี ด้านล่างก่อนนะครับ มาเมื่อไหร่ก็แปะตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ ที่เหลือก็เฟอร์นิเจอร์ที่เรามีอยู่นะครับ ของแต่งบ้านที่เหลือนะครับ ก็จะเอามา ตกแต่งในห้องนี้นะครับ เดี๋ยวมารอรับชมเต็มๆนะครับ ว่า ของครบแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ได้แค่นี้ก็ดีใจนะครับ คือมีจุดสามารถขายของได้ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับผม ฝันเริ่มเป็นจริงแล้วนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ พฤกษาอินดี้ครับผม หลังน้ำท่วมนะครับ